กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี FC เบิดสุคู่สุคนเนาะ บ่สุหม่องสุบ่อน ว่าสิเป็นทางฝั่งไทย ฝั่งลาว ทางต่างประเทศ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องบ่าวเบน ก็ให้อยู่เย็นเป็นสุขทุกๆท่าน มื้อนี้ก็หลังจากที่มาพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้ไปแล่นเฮ็ดบัตรคือเก่าพี่น้องเอ้ย ก็พอดีมาพักแวะมากินตำพี่น้อง ก็คือว่าก็ตำ ฮ้านตำฮ้านนี้ก็คือว่าเป็นกระแสที่ว่าแรงในสายเส้นทางเลข 10 เนาะพี่น้องเนาะ ก็เป็นยอดนิยม แต่ว่าปกติคนจะหลายเด้พี่น้อง แล่นกายไปกายมาคนจะเข้าเต็มฮ้าน แต่ว่ามื้อนี้เป็นตอนเที่ยงพี่น้อง มันบรรยากาศแดดฮ้อนเนี่ยก็เลยบ่ค่อยมีคนเข้ามาพี่น้อง มาพักผ่อนกินพี่น้อง มาลุ้นมาชมเบิ่งว่าสิเป็นตากินส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะ ว่าร้านดังในอันเส้นทางเลข 10 ก็ว่าแม่นพี่น้องเอ้ย ครกใหญ่พี่น้อง กินบ่เบิดเลยพี่น้องเอ้ย ปานนี้สองหน่วยเลย
สบายดีพี่น้อง
มันไปสั่งแล้วบ่
ยัง กำลังเบิ่งเมนูอยู่ วันนี้มา
ตำถั่ววะ กับก้อยหอย
ตำครกใหญ่ร้านนั้น เส้นทางเลข 10 ถือว่าร้านนี้ก็เพิ่นได้ขายดีอยู่แล้วเนาะ ก็เลยมาลองชิมเบิ่งพี่น้อง ลองมาอุดหนุนเพิ่นเบิ่ง ก็ยังบ่ฮู้ว่าเฮาสิสั่งอีหยัง เบิ่งนั่งเบิ่งรายการอยู่ บ่เป็นกินหยังเลย
แล้วแต่
ไปไหนท่านหมอ
โอ้ย เข้าไป โอ้ เมื่อสักครู่นี่เขาได้เฟอร์
เมนูพี่น้องเอ้ย
ให้งาน
จกดินอยู่ ไม่
สูตรนี่สูตรมาจากฝั่งไทยพุ้นเด้พี่น้อง ร้านนะ กุ้งใส่น้ำปลาก็มี ตำ
น้องบอก
ตำข้าวโพด ตำมะฮุ่ง ข้าวผัดกุ้ง
ไปก่อน ไปในแพก่อน ไปลูกน้องอยู่
เอา จะเอาตัวใด
โอ้ย เอาตำตีนไก่บ่ ยำเห็ดบ่ เนาะ
ยำเห็ด ยำหมี่ ยำวุ้นเส้น ยำทะเล ยำกุ้ง ยำหมึก
เอายำเห็ดกับตำตีนไก่ก่อนเนาะ เพราะว่า
สั่งเลย
แม่น เอาสองอย่าง
มาแต่
มาแต่บ้านเด้อ เอา
แม่น กระต๊อบน้อยหน่อย โอ้ย ร้านตกแต่งพี่น้อย สวยสง่าราศี
สบายด
ตำสวนเตียนพี่น้อง
ี ตำตีนไก่พี่น้องเอ้ย
ตำเตียนไก่
มื้อนี้รักอัน
มี
แอบลูกชายมาอันสวีทหวานหน่อยนึงมากินข้าวนอกบ้านพี่น้อง
อ๋อ
ตำตีนไก่
ซิมดูแม่น้องแวก
ไปเลย แซ่บแซ่บ ตำอยู่ฝั่งลาวมันต้องมีอัน
มีหยังแหน่
กระเทียมโรยหน้าดิพี่น้อง
บ่
กระเทียมเจียว
เพิ่นก็บ่แม่นเอามาสูตรเพิ่นก็มาจากฝั่งไทยพู้นแหละพี่น้องเอ้ย
เนาะ
แม่นเพิ่นเอาสูตรมาจากฝั่งไทยไทยแท้ๆเลยพี่น้อง
แต่แซ่บเข้มข้นพี่น้อง ใส่เห็ดหูหนูพร้อมแซ่บ
มื้อนี้แหละวัยรุ่นบ่หลายพี่น้องปกติวัยรุ่นจะหลายๆขี่รถไกลมาแล้วเห็นพี่น้องอันนี้ก็มาเคยมากินเทื่อที่สองพี่น้อง
สั่งเผือน้ำตกมาพี่น้องแต่ท่านได้มาดอกเพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่
แล้วก็ข้าวผัดพี่น้อง
ข้าวผัดอะไรกันนี่สามอย่าง
บ่เป็นนี่ไปไสก็กินเป็นแต่ข้าวผัดพี่น้องอันอื่นก็บ่ปานใดดอก สบายดีพี่น้องมาพี่น้องมากินตำยามเที่ยงพี่น้องเอ้ย
สวัสดีพี่น้อง ตำตีนไก่พี่น้องเอ้ยแม่น้องเวลาสั่งเผือน้ำตกหรือก๋วยเตี๋ยวน้ำตกมากิน
แล้วก็ข้าวผัดเนี่ยพี่น้อง
ข้าวผัดกุ้งมาเป็นสั่ง
กุย
<laughs> มันจะ แซ่บ
มาเด้อ FC ทุกท่านเด้อ
แซ่บๆนำกันเด้อจ้า แล้วซีพักกัน
แซ่บ
แซ่บเนาะ
แซ่บครับ
แซ่บหลายข้าวผัดมาแล้ว ข้าวผัดกุ้งพี่น้องว้าเกือบเป็นบ่ได้กินค่ะแต่มัวแต่ อันนี้ บะบิ่นไปเลยข้าวผัดกุ้ง
กุ้งอีเล่พี่น้องโอ้ย
เดี๋ยวที่ เฮียจะบ่ได้กิน
อันนี้เป็นน้ำซุปพี่น้อง
นางเผลอบัดนี้
น้ำเพอบ่
แซ่บเนาะ วันนี้มากินสองคนพี่น้องน้องเวกดากับ บ่ได้มาคือมาเวียกแล้วกับมาแว่กินตับ กินอยู่หานตับ
ตำในข้าวผัดพี่น้อง
แซ่บฮะเพิ่นแซ่บ เห็นมันละพระเห็นมันพระ
มาเด้อพี่น้องทั้งเมืองเลย ทั้งอุบลทั้งนนท์ขอนแก่นร้อยเอ็ดสารคามแล้วก็ ทางเชียงใหม่เนาะ
แซ่บๆนำกันเด้อ
แล้วก็ทาง กรุงเทพมหานครทุกๆจังหวัดเนาะ มันคือฮ้อนแท้นี่ FC ทางโคราชนำ ทุกๆจังหวัดเลยเนาะที่เขามาติดตามรับชม เพิ่นเบิด77จังหวัดนะเว้ย ผู้ที่จบตอนหนึ่งพี่น้องเอ้ย แต่ละตามอำเภออีกพี่น้องเพิ่นเบิดสุคนเลยเนาะที่เขามาให้กำลังใจ
แซ่บๆเนาะ
บวกสดๆเลยนะแซ่บ
อากาศก็ร้อนร้อน
แต่ว่าหลังคาเป็นนั่นพี่น้องเป็นหญ้า
กินอยู่ในกระต๊อบพี่น้อง กระต๊อบน้อย กระตูบน้อยอหย่างมันเบาเท้านะอหย่างก็กระตูบน้อยบ่
กระต๊อบ
เออ
ใส่อยู่กระต๊อบเลยพี่น้อง
บ่าวเท้ามีกระต๊อบน้อยมื้อนี้บ่าวเวทกับแม่น้องแวกด้ากะ มีกระต๊อบน้อย แต่อากาศเย็นๆเนาะ มาแวะกิน
กระต๊อบทำใจพี่น้องเอ้ย จะไปไทยแบบที่ฮอดลูกไส้เนี่ย
แม่น
ก็เลยตัดสินใจไปพี่น้อง เฮ็ดเพื่อลูกบ่ให้ลูกลำบาก
จังว่าฮัดเพิ่นพี่น้องบ่ให้ พ่อกับแม่ไปใส่กะ ให้เพิ่นอยู่กับ พ่อเฒ่าแม่เฒ่า มีแต่แม่กับพ่อไปแล่นเวียกเฮ็ดหันเฮ็ดนี่กะ ไปสองคนบ่ให้เพิ่นไปนำเนาะ อย่าเพิ่นให้นำเวลา อันบัตรแม่ออกแล้วแม่กับพ่อไปหั้นนะ น่าสิ บ่าวเบนน่าสิได้ไปก่อน
เก้ากันไป
เพราะบ่าวเบนมีบัตรอยู่แล้วพี่น้องแม่น้องแมกดาบัตรยังบ่ทันได้ออก
น้องสาวจะมา <coughs> จากสารคามมากินนำกันเด้อ
น้องเบสเด้อมากินน้ำเอื้อยเด้อนางเด้อ ทางกรุงเทพมหานครคือกัน น้องบิวตี้
ร้านนี้แซ่บอีหลีพี่น้อง ถ้าบ่แซ่บบ่เป็นสิจ่ายเงินในรถถ้า FC ตอนใดมากิน มันพอดี รสชาติได้พี่น้องบ่เผ็ดแห้งแล้วก็บ่ส้ม เบิ่งหน้าผัวกับหน้าเมียพี่น้อง
มันเป็นจั่งใด มันเป็นจั่งใด
หน้าผัวให้ก็ไปลองกุ้งแห้ง
หน้าเมีย
หน้าเมียบ่ดอกหัก
เผ็ด
เผ็ดบ่บัดนี้
กินไปกินมาบัดอยากเผ็ดเนาะ
เจ้าอย่าไปกัดหมากมันติ
แต่แซ่บ เนาะ สิอิ่มเด้อเผือน้ำตกยังบ่มาพี่น้องเอ้ย
พอจะคุ โอ้โหฮ้อนเอาละ กินเมื่อวานบ่ได้แซ่บเมื่อวานฮ้านนี่แซ่บ
แซ่บบ่ ชิม
เขามันคือใช้อยู่มันเขาบ่ใช้มันนะ ก็คือข้าวผัดกะปิกินวันจะได้สั่งข้าวผัดทะเลแบบคือข้าวผัดกะปิ
อันนี้แซ่บ บ่แม่นกับเจ้าใส่อันกะปินั่นบ่คือจะอ่อนดำ
น่าจะบ่ ยังรอพี่น้องเอ้ย ยังรอเมียพี่เผลอ
เผลอน้ำตก
ยังรอเผลอน้ำตก
สั่งเผลอน้ำตกมา ลูกค้าเพิ่นอันนี้ก็เลย
ลูกค้าก็เข้ามาแน่นะพี่น้องก็เลย ก็รอพี่น้องบ่เป็นหยังบ่ใช่ปัญหาเด้พี่น้อง เพิ่นตามซ่าก็บ่เป็นหยังพี่น้องบ่เป็นก็ได้นั่งฮ้านไปดนๆพี่น้องเอ้ยนั่งจนเมื่อยพุ่นแหละพี่น้อง
นั่งเย็นๆ
แม่น 3 โมงแลงก็สินั่งท่าเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้ยเบอร์ไป
มันกระต๊อบน้อยเพิ่นเย็นเด้พี่น้องก็เลยอยากมานั่งแบบ
คล้ายๆแบบ คันว่าถึง3 โมงแลงนะพี่น้องคันว่านั่งถึงป่านนั้นโอ้ยถือว่าคนบ่มีเวียกมีการเฮ็ดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้เฮ็ดอีหยังมานั่งสูบมัน
บรรยากาศพี่น้อง
กินอาหารอยู่ร้านอาหาร
อาหารและบรรยากาศพี่น้องร้านเพิ่น
มานั่งเกะกะร้านเพิ่นบ่
การตกแต่งก็ งามพี่น้องหรูหรา ลูกค้าเข้ามาฮ้าน นี่ เฟอมาแล้ว เบิ่งดูหน้าตาเฟอเป็นไปได้หนอ ปลาเลยเนาะ
ว่าแซ่บบ่ เอาเครื่องปรุงมาให้แน่บ่าวเบน เปิดน้ำตกพี่น้องชิมมันก่อน อันดับแรกต้องชิมน้ำมันก่อน
น้องเบสเม้นมาว่าฝากความคิดฮอดคิดถึงไปหาเอื้อยนี่เด้อ
อ่า เอ้ยก็กินฮอตเจ้าคือกันเด้อนางมาเด้อมาเด้อกินนั่นก๋วยเตี๋ยวน้ำเอ้ยเด้อ ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกนะจ๊ะ มื้อนี้เอ้ยก็มาให้เจ้ามาเพิ่มความอ้วน เอ้ยดอกว่าอ้วนผู้เดียว เติมความหวานก่อน โอ้ย
เป็นผงชูรสด้วยนะ
มีผงชูรสนะหน่อยนึง
คนลวงเลยนะใส่ลงไป
นิดนึงก็ได้
ปรุงเนาะ
เนาะวันนี้เราจะมากินเฝอต่อ
มีกะปิมีผักสดพี่น้องเอ้ย
มีผัก อยู่เฝอทางฝั่งลาวใส่มะนาวสดด้วยพี่น้อง ใส่มะนาวสดลงไป
อยู่เสกสดกันนะพี่น้อง
มีผักมีถั่วผักยาวแล้วก็ สลัด แล้วก็ผักหอมรวม ที่ขาดบ่ได้คือ กะปิกับมักเผ็ดดิบพี่น้อง
ปิ พริกดิบพี่น้อง
มาแซ่บๆเอากันเด้อ
แต่กองพี่น้อง
บ่าวแบงเลยให้เพิ่นนั่นเป็นตากล้องให้ เพิ่นจับกล้องให้ซะเพิ่นบอก
บรรยากาศก็สวยเด้พี่น้องเพิ่นการตกแต่ง คือทางห้างก็เป็นครกพี่น้องครกใหญ่โอ้ สากนี่แบกสองคนบ่ขึ้นพี่น้อง สากอันนี้ครก ลูกค้าก็มีเขามากินหลายพี่น้อง บรรยากาศก็อยู่ข้างแคมเส้นทางเลยพี่น้อง ให้เป็นสื่อร้าน ถ้าว่า FC ท่านใดเนาะอยู่ทางฝั่งลาวไกลไปไกลมาก็มากินหาดมันได้พี่น้อง อันนี้คือ แนะนำให้มากินนะพี่น้องเนาะบ่ได้ว่า เจ้าของร้านเพิ่นบ่ได้จ้างหรอกพี่น้อง <laughs> หากว่าให้ฟังพี่น้อง ถ้า FC ท่านใดเนาะไกลไปไกลมาก็มาแหละอุดหนุนได้พี่น้องเอ้ย แต่ว่าบ่าวเบนบอกก็บ่ได้หยังดอก เพราะว่าบ่าวเบนก็มากินพี่น้อง อีกอย่างบ่แม่นคนโด่งคนดัง เขาก็บ่ได้จ้างมารีวิวสินค้าใดๆทั้งสิ้นพี่น้อง ผู้ที่แวะมากินก็แนะนำพี่น้องเนาะ เห็นว่ารสชาติมันถูกปากก็คือว่าแซ่บนะพี่น้อง ก็จะแนะนำให้มากิน กลับมาฮอดนี่ก็สมมาพอควรเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอบุญขอบคุณ FC ทุกท่านเด้อ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องบ่าวเบน ให้เย็นเป็นสุขทุกๆท่าน บ่ว่าสิเป็นทางฝั่งไทย ฝั่งลาว ทางต่างประเทศเนาะ พบพ้อกันในคลิปหน้าพี่น้อง สำหรับ FC ท่านใดเนาะที่เข้ามา ก็กดไลค์กดแชร์ให้บ่าวเบนแหน่เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจ ขอให้ทุกๆท่านเนาะที่เข้ามา ให้สุขภาพเข้มแข็ง ร่ำรวยเงินทองเบิดสุผู้สุคน สำบายดีพี่น้อง